สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับคุณนายเที่ยวเก่ง แชนแนล นะครับ วันนี้นะครับผมผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปที่ไหนนะครับ วันนี้ผมมาทำความสะอาดร้านนะครับผมร้านเรือนณิชชานะครับผมตั้งอยู่ที่ริมคลองสมถวิลมหาสารคามนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับแต่วันนี้ผม ทำความสะอาดร้านครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่า บรรยากาศร้านนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ทำความสะอาดก็เสร็จแล้วล่ะเหลือแต่ว่าแค่ปิดหน้าต่างเก็บความเรียบร้อยนิดหน่อยนะครับ มาดูในห้องนะครับห้องนี้เป็นห้องสปานะครับผม ดูนะครับอันนี้ผมทำเองนะครับนี่จะให้ดูกัน นี่เป็นห้องสปานะครับผม นี่นะครับผม นี่คือห้องสปานะครับผมมีอยู่สองเตียงครับ อยู่ที่ร้านมีสองตึกนะครับผมฝั่งนี้ ฝั่งสปาฝั่งนี้ก็คือ เป็นห้อง คู่นะครับผม อีกอีกอีกห้องอีกตึกหนึ่งก็คือเป็นห้องคู่เหมือนกันนะครับ มีอยู่สองตึกนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ด้านหลังของร้านนะครับผมจะเป็น อ่าโรงแรมเดอะบัวนะครับผมติดกันเลยนะครับ หากใคร สนใจนะครับ อยากจะหาที่ นวดสบายๆนะครับผม ถ้าเกิดไม่เจอร้านเรือนณิชาก็คือพิกัดก็คือหลัง โรงแรมเดอะบัวนะครับผมติดกันเลยครับ แต่ร้านเราจะอยู่ริมคลองครับเดอะบัวจะอยู่ในซอยครับผม บรรยากาศนะครับผมห้องสปาโลมานะครับ บอดี้สปามีอโรมานะครับผมสองตัว หนึ่งชั่วโมงห้าร้อย สองชั่วโมงเก้าร้อยบอดี้สปาชั่วโมงแรกก็คือทำการขัดผิวลูกค้าก่อนนะครับ ขัดผิวก่อนหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงสองก็คือลงน้ำมันนะครับหนักเบาก็แล้วแต่ลูกค้านะครับบอดี้สปาแต่ถ้าเป็นอโรมาก็คือ หนึ่งชั่วโมงห้าร้อย สองชั่วโมงเก้าร้อย ถ้าลูกค้าสะดวกหนึ่งชั่วโมงก็แค่ห้าร้อยเองนะครับผมก็ น้ำมันอย่างเดียวครับไม่มีการ นวดไทยนะครับผมจะสบายมากเลยนะครับ ฝั่งนี้คือระเบียงด้านนอกนะครับผม รอรอนวดไทยนะครับผม เพราะว่าห้องห้องด้านในก็จะเป็นห้องนวดไทย ลูกค้ามาก็คือ ลูกค้าก็จะ ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผม อ่าลูกค้าสะดวกเปลี่ยนในห้อง หรือลูกค้าสะดวก จะเปลี่ยนในห้องน้ำนะครับผมก็ แล้วแต่ลูกค้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ จะนั่งรอตรงนี้นะครับ คุณหมอก็จะเอาน้ำมาล้างเท้าให้นะครับผม พอล้างเท้าเสร็จนะครับผม ลูกค้าก็เก็บเสื้อผ้านะครับผม เข้าในล็อกเกอร์ครับผมนี่ครับนี่คือล็อกเกอร์ของเรา เป็นล็อกเกอร์ลูกค้านะครับผม มั่นใจในความปลอดภัยนะครับ อันนี้คือแสงมันสว่างนะครับ เพราะว่าผม ทำความสะอาดแล้วก็ clean บ้านตอนเช้านะครับ นี่คือบรรยากาศห้องนวดไทยนะครับผม ร้านเราก็คือคำนึงถึงความสะอาดเป็นที่หนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศด้านนอกนะครับ ร้านจะอยู่ติดกับริมคลองนะครับผมริมคลองสมถวิลจังหวัดมหาสารคามนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นเซเว่นนะครับ ติดกันกับเซเว่นนะครับ